อืมดูใบนี่ ฝ่ามือ
ฟังเสียง กรอบโลเลยมั้งเดี๋ยวนะฮักให้ฟัง
อืม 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 เนี่ยน้ำมักรกหมู ผักปลอดสาร นะบัง ถูกไม่ได้เลยนะฮัก อืม เอาละเสียดายอืมกรอบแท้เลย อ๋อ อ๋อ โอ้ต้นนี้ต้นใหญ่เด้อ โอ้ต้นใหญ่แท้เลยต้นเนี้ย ฟางออกก่อนโอ้ยฟางออก อืม เกือบกิโลเลย อืม อืมดูใบนี่ ฝ่ามือ นี่ใบผักกาด <laughs> กี่ต้นแล้ว
สีต้นเต็มกะละมัง กะละมัง
โอ้
เอาไปสักสองกิโลโล อยู่บ้านเราปลูกไม่ได้อย่างนี้นะจะบอกให้กว่าจะได้อย่างนี้คือเก็บหนอนสามรอบ แล้วก็ต้องคุมคุมสแลมด้วยคุม ลี่ด้วยไม่งั้นอ่ะหนอนกินหมดเลย อันนี้มันเก็บหนอนครั้งเดียวแล้วได้ขนาดนี้โอเค โอเค สวยมาก ต้นกิโล สองต้น น่าจะโลได้ไหม
กำลังหนอ
อันเนี้ยขอเอาไปก่อนเอาไปกิน สวยจังเลย ได้แดดดีนะตรงเนี้ยเนาะ ไม่อยากชิม โอ้ ไม่เอากว่านี้
อืมหอม
ปลอดสาร สุด
โอ
ๆอืม
้ สามต้น
โอ้หอมนี่เหรอ
เอา